นโมมิพุทธเตชะสารตานตยธรรมมิกาเตจะปัสสิติปัสสิทธวานารายารมิสุราสิธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกะคัมภีรักกะาสมุทา ผู้ตุงขังขาา้าจะสารพัดชัยาปาสีที่เปาวันตุเตใจยาชัยาทอรณีทอารณีอุทาทีอุทาทีนาทีนาทีใจยาชัยาขาคนละตนละนีสัยนิไรใสเสนนเมรุราจะพ้น นรดีชัยยชัยาคคำพีประสมพีนาเขนทัน